สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM Story ค่ะ คลิปนี้นะคะก็คือคลิป unboxing อีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งเราจะมา unbox นะคะ หรือว่าแกะกล่องไพ่ Oracle สำรับใหม่นะคะ ที่เราได้รับมานะ ซึ่งไพ่ชุดนี้นะคะเป็นสำรับล่าสุดเลยนะคะ ที่เราตั้งใจอ่านนะคะ ร่วมกันกับไพ่ Tarot ที่เรามีนะ เพื่อเป็นการส่งข้อความเพิ่มเติมนะคะ ให้คำแนะนำหรือว่าแนวทางเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งไพ่สำรับนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของ Heart and Soul นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆช่อง BAM Story นะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะสงสัยว่าไพ่ Oracle เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปฟัง unboxing คลิปแรกเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจนะคะว่าเรามี ไพ่ Oracle สำรับไหนบ้างนะคะ ก็กลับไปดูใน playlist ของ unboxing ได้นะคะ พูดถึงไพ่ที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆกันก่อนนะคะ ก็ ไพ่ Oracle สำรับนี้นะคะ จะเป็นไพ่ที่ชื่อว่า Heart and Soul นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกความพิเศษของไพ่สำรับนี้ให้ดูนะคะ แต่ว่าเราก็จะมาดูด้านนอกของกล่องกันก่อนนะ เหมือนปกตินะคะ ที่เรา unboxing นะคะ ก็เดี๋ยวเปิดไปพร้อมๆกัน ไพ่นี้นะคะเขียนว่าเป็น Oracle Cards นะคะ for Love, Life and Transformation นะคะ ก็คือเป็นไพ่ Oracle ที่พูดถึงเรื่องความรักเรื่องชีวิต แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนผ่านนะคะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของทั้งความรักแล้วก็ชีวิตนะ ตั้งแต่เห็นรูปภาพของไพ่เราสั่งซื้อทางออนไลน์นะคะ ก็ชอบสีนะคะ เนื่องจากว่าไพ่เราเนี่ยมีหลายๆสีมากเลยนะคะ แล้วมันก็ตรงกับสีของสำรับหนึ่งที่เรามีนะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราก็อยากได้ไพ่ Oracle ที่เป็นกล่องสีฟ้านะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนเราหรือเปล่านะคะ ก็อยากสะสมให้มันมีอะไรที่เหมือนเชื่อมโยงกันเนาะกับสิ่งที่เราเคยมีอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ก็ขาดกล่องสีฟ้าก็กล่องนี้ก็มาพอดีนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชื่อ Blue Angel เนี่ยนะคะ น่าจะเป็นสำนักพิมพ์นะ ไม่แน่ใจเพื่อนๆจะเห็นชัดไหมนะคะ แล้วก็ โอเค กล่องก็จะเป็นชื่อไพ่แบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลัง เดี๋ยวเราให้ดูซูมขึ้นไปนะคะ ก็จะ นี่ค่ะเพื่อนๆความพิเศษมันอยู่ตรงนี้นะเลยนะคะว่าเชฟของไพ่อะมันคือรูปหัวใจค่ะ
เห็น
เป็นไพ่รูปหัวใจนะคะ ซึ่ง ในด้านหน้าของมันจะเป็นรูปภาพ ซึ่งเป็นภาพเขียนภาพที่มีสีสันชัดเจนนะคะ แล้วก็มีคำอธิบายอยู่ในตัวของมันเองเลยนะคะ ค่อนข้างจะเป็นประโยคยาวนะ ก็เดี๋ยวเรา อ่านด้านหลังให้เพื่อนๆฟังนะคะ เขาบอกว่า open, nourish and enliven your conscious connection with self and spirit through the illuminating words and art of best-selling author Tony Carmine Salerno. Access inner truth and higher guidance by closing your eyes, taking a slow, deep breath, and choosing a card. This heart-shaped deck includes simple instructions and 54 inspiring messages to ally you with love, wisdom, and strength. Claim the joyful creativity of your heart and soul, because when you look within, you never go without. โอเค คร่าวๆนะคะก็คือว่าเขาพูดถึงนะว่าตัว card เนี่ยต้องการที่จะให้เหมือนเพื่อนๆเนี่ยได้เชื่อมโยงกับ self spirit นะคะ เหมือนไพ่ Oracle ทั่วๆไปอะค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมช่วยให้เราเปิดใจ
ต่อ
ช่วยให้เราได้รับการฟื้นฟูอะไรแบบนี้นะคะ ก็แต่ว่ามันจะมีความพิเศษตรงที่สำรับเนี้ยเขาจะให้เราดูผ่านรูปภาพนะคะ ซึ่งเป็น art ของเขาเนี่ย ซึ่งมันชัดเจนน่าจะสวยมากยังไม่ได้ดูข้างในนะ เห็นแค่ด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีข้อความด้วยนะคะ เขาบอกว่า นักประพันธ์หรือผู้เขียนเนี่ยนะคะ ผู้วาดเนี่ยเป็นศิลปินคุณโทนี่คาร์มินซาลาโนเนี่ยเป็น best selling author นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยค่อยๆ ช้าๆ นะคะ หายใจลึกๆ แล้วก็เลือกไพ่นะ ซึ่งไพ่เนี่ยนะคะจะเป็นสำรับที่เป็นตัวหัวใจนะ heart shape นะคะ แล้วก็มี instruction หรือว่าข้อความหรือการใช้ที่ง่ายมากนะคะ โดยที่ไพ่ทั้ง 54 ใบเนี่ยก็จะมีข้อความนะคะที่จะพูดถึงหรือว่าจะ บอกคุณในเรื่องของความรักความ ให้คุณมีความเข้มแข็งมีสติปัญญานะคะ แล้วก็เรียนรู้ภายในจิตใจตัวเองนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาตื่นเต้นแล้วนะ ก็คือการเปิดกล่องไปพร้อมๆกันนะคะสำรับเก่าๆนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นกล่องสี่เหลี่ยม shape ก็จะไม่เหมือนกัน วิธีการก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่ากล่องนี้คือกล่องไพ่ Oracle ทุกกล่องอะค่ะ ก็จะเป็นกระดาษแข็งๆแบบนี้คุณภาพดีวัสดุดีนะคะ ถ้าเป็นของแท้นะสำรับนี้เราได้มาก็ น่าจะประมาณ 600 ถึง 700 ประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจตัวเลขนะ เอาเป็นกลมๆนะคะ ก็กล่องกระดาษแข็งเหมือนกัน แต่ว่า shape เนี่ยจะไม่เหมือนสำรับเก่าที่เราได้มานะคะ มันจะออกเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะ โอเค เปิดกล่องมานะคะ โอ้ นี่ไงคะไพ่ Heart Shape นี่เป็นรูปหัวใจค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ สิ่งที่เราต้องการความแปลกใหม่แล้วก็ความสวยด้วยนะคะ แล้วก็ไปด้านหลังนะ โอเค เขาทำเหมือนเป็นแบบ ด้านหลังใบสุดท้ายนี่เป็นคล้ายๆแทน เพราะว่าเขาไม่มี booklet นะคะ ไม่มี guidebook เหมือนสำรับอื่นนะ ถ้าสำรับอื่นเปิดมามันจะมีแบบ สมุดอธิบายใช่ไหมคะ แล้วก็จะบอกว่าลักษณะไพ่พิมพ์ที่ไหนนู่นนี่ แล้วก็รายละเอียดสารบัญความหมายแต่ละใบ แต่เนื่องจากอย่างที่บอกว่าไพ่ชุดนี้เขามีคำอธิบายตัวของเขาเองนะคะ มันก็เลยไม่ได้มีตัว booklet หรือ guidebook มา ค่ะ ก็เนื่องจากไพ่นะคะ มันเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยนะ ก็เดี๋ยวเราขอไปแกะแป๊บนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูทีละใบกันนะคะ เพื่อนๆคะ เรามาดูที่ตัวไพ่กันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ก็มีทั้งหมด 54 ใบนะคะ อย่างที่บอกนะ ไม่ได้มีคู่มือมานะคะ ก็จะเป็นความหมายอยู่ในไพ่ใบนั้นเลย เดี๋ยวเราขอเริ่มที่ใบนี้ก่อนนะคะ ดูเป็นตัวอย่างนะ โอ้เป็นไพ่ที่สีสวยมากนะคะ เป็นไพ่ที่เพ้นสวยมาก กระดาษนะคะก็จะเป็นกระดาษแข็งนะคะ เหมือนไพ่ Oracle ในสำรับทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะบางกว่าในอีก สามสำรับที่แล้วของเรานะคะ คือความหนาของไพ่เนี่ยไม่ได้หนามากนะ แต่ก็ชอบเนื้อมันนะคะ เพราะว่ามันมีความลื่นๆอะไพ่อีก3สำรับแรกอะค่ะ มันจะค่อนข้างเหมือนดูดแล้วก็หนืดๆหน่อยนะคะ สำรับนี้เนี่ยกระดาษจะบางกว่านะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะลื่นนะคะ โอเค อันนี้มาด้านหลังนะคะ Within each of us there is yin and yang, feminine and masculine, passive and active. To have inner harmony, strive to balance all aspects of who you are. To align with your true nature, love, accept, and embrace yourself totally and completely. คิดว่ารูปภาพนะคะ ก็เหมือนจะเป็นการอธิบายที่สอดคล้องกันนะ คือเหมือนกับว่าภายในตัวของแต่ละคนนะคะ จะมีทั้งความเป็นหยินแล้วก็หยาง แล้วก็ความเป็นผู้หญิงผู้ชาย passive active นะคะ อยู่ภายในตัวเอง เขาก็อยากให้เรา balance หรือว่าปรับสมดุลในทุกๆมุมของความเป็นตัวของเราเองเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะให้เราเข้าใจธรรมชาติของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้เหมือนเรื่องของความรัก การเข้าใจ การยอมรับความชื่นชมในตัวเองในทุกๆมุม แล้วก็ทุกๆด้านอะไรแบบนี้นะคะ อย่างสมบูรณ์นะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างใบนี้ดูนะคะ ใบนี้นะคะก็จะเป็นภาพสวยอะสวยทุกใบเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเขาอธิบายยังไงนะคะ สมมติเราหยิบได้ใบนี้นะคะ ซึ่งมีดาวกับข้างล่างเนี่ยเหมือนเป็นความปั่นป่วน เป็นท้องทะเลในความรู้สึกเรานะ โอเค เขาก็จะเขียนไว้ว่า you are currently too close to see things clearly. Detach a little and you will start to see things from a higher perspective. By emotionally detaching from this situation, a simple solution also become clear. ก็เข้าใจได้นะ มีความสอดคล้องกันว่าภายในคลื่นเนี่ยมันเหมือนมีแสงสว่างที่แบบชัดเจนออกมาจากความคลุมเครือหลายๆอย่างอะค่ะ ความหมายก็เหมือนกันเลยว่าตอนนี้เราใกล้มากแล้วนะคะ ที่เราจะได้เห็นสิ่งต่างๆชัดเจนขึ้นนะ คือเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราปลดปล่อยเรื่องของความรู้สึกออกจากสถานการณ์นะ เราค่อยๆที่จะปล่อยวางจากสถานการณ์นี้ค่ะ มันก็เราจะเห็นอะไรที่มันเคลียร์ มันชัดเจนขึ้น ก็เดี๋ยวดูเร็วๆนะคะ ทั้ง 54 ใบให้กับเพื่อนๆเลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆก็ครบทั้ง 54 ใบแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เวลาเราunbox หรือว่ารีวิวไพ่ให้เพื่อนๆนะคะ เราก็จะบอกว่ามันใช้งานง่ายหรือยากยังไงนะคะ ก็ เราเริ่มรู้สึกแล้วนะคะว่าพอมันเป็น shape ที่ไม่ใช่ สี่เหลี่ยมไปเลยเนี่ยเป็น heart shape เนี่ยมันค่อนข้างที่จะรวบรวมมันเข้ามาสับยากนะคะ เพราะว่า มันต้องให้มันตรงองศากันนะคะ ก็น่า จะความลำบากก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันก็จะแบบไม่ได้เท่ากันอย่างเงี้ยเนาะเวลารวบรวมเข้ามาแล้วก็กำลังคิดนะคะว่าจะสับไพ่ยังไงนะ <laughs> เอ๊ะเราจะสับยังไงนะคะ ก็ เดี๋ยวลองดูนะคะ เราลองเลือก1สำรับไม่ใช่1สำรับนะคะ เดี๋ยวเราลองดูโดยการที่เลือกไพ่มา1ใบนะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะขอไพ่1ใบนะคะ ที่เป็นคำแนะนำให้กับ เพื่อนๆนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ ขอไพ่คำแนะนำนะคะ message จาก ไพ่สำหรับ Heart and Soul นะคะ ขอคำแนะนำ1ใบนะคะ ให้กับเพื่อนๆช่อง BAM Story ค่ะ สับไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เพียงแต่ว่าต้องถือให้ถูกมุมอะนะคะ อย่างนี้น่าจะง่ายสุดนะคะ ต้องบอกว่ามันแอบมีความ หนืดๆเหมือนกันนิดนึงนะพอมาอยู่รวมกันหลายใบอะค่ะแล้วก็ต้องพยายาม ประคองให้มันเป็นเชฟเดียวกันนะคะ โอเค ก็ได้หนึ่งใบนะคะ ดูกันนะ โอเคไพ่ Oracle Heart and Soul นะคะมีคำแนะนำสำหรับเพื่อนๆชาว BM Story นะคะดังนี้นะ โอเค I come to awaken sleeping hearts like a bolt of lightning from the astral world. I appear as inspiration, a dream or idea. I fill your heart with creative light and illuminate your mind so that the universe and our creation can find a space within your soul. This is the time for dreaming big. The possibilities are endless. คนที่ได้เปิดไพ่ใบนี้ค่ะรู้สึกว่า หัวใจกระชุ่มกระชวยอีกครั้งเหมือนเป็นการปลุกหัวใจที่หลับไหลอะค่ะให้ตื่นขึ้นมานะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าเขาพูดถึงว่าณตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าทั้งตัวเราเองกับเพื่อนๆช่อง BM Story อะเหมือนเราเริ่มทำอะไรบางอย่างขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันมีในเรื่องของทั้ง inspiration แล้วก็ความฝันแล้วก็ไอเดียต่างๆนะคะการได้ไพ่ใบนี้หมายถึงว่ามันเป็นเวลาที่ดีนะคะให้เรา dream big ค่ะ ให้เราแบบว่า มีความฝันหรือจินตนาการอะไรที่มันยิ่งใหญ่ก็ความเป็นไปได้มันไม่มีที่สิ้นสุดอะสุดยอดค่ะเป็นคำให้กำลังใจที่ดีนะเราคิดว่าการที่เรา ทั้งเรากับเพื่อนๆได้มาเจอกันอะเพราะว่าสิ่งที่ดึงดูดกันคือ เราอยากทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จากสิ่งเล็กๆอะค่ะการทำช่องนี้นะแล้วเราก็คิดว่าสิ่งที่เราให้กับเพื่อนๆในทุกๆเดือนนะคะไม่ใช่แค่การดูในเรื่องของ ดวงหรือว่าความรักอะไรนะคะเราเริ่มช่องนี้มาจากการต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองแล้วก็เราก็อยากจะเผื่อแผ่ให้เพื่อนๆด้วยก็สร้างให้กับเพื่อนๆแล้วเราคิดว่าตอนนี้พวกเราทุกคนที่อยู่ในช่อง BM Story อะค่ะมีแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันแล้วก็มองภาพไปในอนาคตเหมือนกันนะเริ่มทำอะไรที่ยิ่งใหญ่อะบางคนอาจจะเริ่มจากแค่การปรับเปลี่ยนความคิดหรือ mindset หรือว่าการใช้ชีวิตหรือการยอมรับความล้มเหลวในชีวิตแล้วก็เริ่มเดินหน้าใหม่อะไรแบบนี้ค่ะเราว่าตอนนี้พวกเราทุกคนนะคะ BM Story เนี่ยเรา dream big นะคะแล้วก็ซึ่ง dreaming big เราเนี่ยเป็น possibilities are endless ซึ่งมันไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความเป็นไปได้หรือว่าความสำเร็จของเรานะคะว้าวเป็นไพ่ที่ดีนะไพ่ที่ดีนะคะขอบคุณมากเลยนะคะก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นไพ่สำหรับนี้นะคะ Heart and Soul เนี่ยอยู่ในการอ่านให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะก็ถ้าจะอยู่ในช่วงไหนยังไงก็รอติดตามนะคะเราเชื่อว่าไพ่เนี่ยช่วย ให้คำแนะนำแล้วก็ support เพื่อนๆในหลายๆเรื่องเลยนะคะวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะแล้วก็พบกันใหม่นะคะสำหรับ unboxing คลิปหน้านะคะจะเป็นยังไงหรือจะมีอะไรก็ไว้รอชมนะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็กดไลค์ให้เราด้วยนะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ